ภาพของ SET Index นะครับเรายังให้ภาพของการเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งตัวหรือว่าการ sideway ออกข้าง จากเดิมที่เรามองเป็นภาพสามเหลี่ยมเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นภาพที่เป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแบบนี้แทนละซึ่งกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณสักหนึ่งสามหกหกก็คือ low เดิมของรอบนี้แต่เอากลมๆก็คือหนึ่งสามหกศูนย์แล้วกันแนวต้านด้านบนเนี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แต่คิดว่าสัปดาห์นี้คงไม่ได้ถึงระดับตรงนี้หรอกนะครับคิดว่าน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย แนวรับด้านล่างหนึ่งสามหกศูนย์แนวต้านด้านบน หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือทั้งสัปดาห์บ้านเรามันมีแต่นะครับก็คือน้ำมันนะครับพอน้ำมันลดลงปุ๊บมันก็จะไป
ครับ
pressure กลุ่มธุรกิจน้ำมันในบ้านเราซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มหลักของดัชนีหรือ SET Index มันก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยนะครับแทนที่จะขึ้นได้นะครับแบบเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไปได้ไม่ไกลมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้ผมเลยมองภาพเป็นลักษณะการ
ครับ ครับ
sideway หรือว่าการแกว่งตัวนั่นเองอ่าแนวรับด้านล่างนะครับอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ก็คือ low เดิมของวันก่อนหน้าตรงนี้นะฮะแนวต้านด้านบนเนี่ยหนึ่งสามเก้าศูนย์ครับตัวแรกคือตัว
ครับ
เอ็ม ที ซี นะครับอันนี้ก็ล้อไปกับธีมในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาที่มีการปรับตัวลดลงนะครับตัวนี้มีความน่าสนใจนะนะครับคุณสุภพงศ์ถ้าเราดูกราฟย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า
ครับ
เอ็ม ที ซี เนี่ยเพิ่งเบรกแนวต้านโซนตรงนี้ขึ้นมานะฮะเพิ่งเพิ่งเบรกแนวต้านโซนตรงนี้ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งมากนะครับดัชนีเนี่ยมีการผ่านหลายๆจุดในช่วงอดีตนะครับนั่นก็คือแถวๆสักสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสองบาทตรงนี้นะครับทีนี้พอเขาผ่านขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมจะซูมภาพเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับนะฮะพอเขาผ่านขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือทะลุแนวตรงนี้ขึ้นไปมีการ throw back ลงมานะครับเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของแนวต้านสี่สิบสองบาทนี้ด้วย
ครับ
นะครับซึ่งการ throw back ลงมาก็รับอยู่นะฮะรับอยู่แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับแต่การเด้งขึ้นไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศตลาดเนี่ยหรือว่า SET Index เนี่ยมันไม่เอื้อนะครับเลยทำให้ราคาเนี่ยถูกกดลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่กดยังไงก็ไม่หลุดเส้นสิบวันเส้นเส้นสีขาวๆตรงนี้นะครับไม่หลุดเส้นสิบวันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
มันสะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อของ เอ็ม ที ซี ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะครับนั้นวันนี้นะครับแนวรับก็ สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะครับแนวต้านแรกคือ สี่สิบหกบาทไฮเดิมที่เขาขึ้นไปเทสครับผมสำหรับตัวแรก
ครับ ชัดเจนครับ ตัวแรก เอ็ม ที ซี นะครับ ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง ดับเบิลยู เอช เอ นะครับอยู่ในกระแสนะครับกระแสช่วงนี้ก็คือกระแสที่ท่านนายกนะครับไปดึงทุนเอกชนจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอาทิตย์ที่แล้วพูดในเรื่องของ Microsoft พูดเรื่องของ Google แต่ในช่วงปลายสัปดาห์ท่านพูดในเรื่องของ Tesla ที่จะดึง Tesla เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตที่เรียกว่า
ครับ
Cybertruck หรือว่ารถบรรทุกนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคีย์ที่น่าสนใจ Tesla ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามาดูในเมืองไทยแล้วต้องการที่อย่างน้อย หนึ่งพัน ไร่ถ้าตกไปอยู่ในมือของใครคนนั้นจะโชคดีมากๆนะฮะซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเป็น
ครับ ครับ
ดับเบิลยูเอส
ครับ
เอ อมตะหรือโรจนะไอ้ด้วยความที่ไม่รู้ตรงนี้มันจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไร
ครับ ครับ
นะครับพอรู้เมื่อไหร่เขาจะ take profit ถูกไหมฮะ sell on fact แต่ตอนไม่รู้เนี่ยนะครับมันจะมีการเก็งกำไร
ครับ
ซึ่งตัว ดับเบิลยู เอช เอ ก็เป็นหนึ่งใน candidate ที่น่าสนใจ กราฟก็ค่อนข้างสวยนะครับทะลุเส้น สองร้อย วันขึ้นมาลงมา test นะครับไม่หลุดนะครับตีกลับขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับ ห้า บาท ห้า บาท ห้า สตางค์ นะครับแนวรับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็รอบนี้มีโอกาสที่ขึ้นมาแถวๆห้าบาทหกสิบ ตรงนี้ได้ครับ
ครับ ชัดเจนครับ ตัวที่สอง ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามฝากไว้อีกหนึ่งตัวเป็นตัว ที ยู ไทยยูเนียนนะครับในช่วงนี้ pattern ค่อนข้างสวยนะครับสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้เส้นสีแดงตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ยังยืนเหนือ
ครับ
high ตรงนี้ได้นะครับก็คือสิบสี่บาทแปดสิบนะครับก็ถือว่า
ครับ
pattern ดูดีนะครับปัจจัยพื้นฐาน support มาจากอะไรนะครับในเรื่องของผลประกอบการน่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับทั้งในส่วนของที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงก็คือถือหุ้น ไอ ที ซี อยู่ หรือจะเป็นอาหารทะเลกระป๋องนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วล่าสุดนะครับปรากฏว่าราคาทูน่านะครับประกาศล่าสุดสำหรับเดือนพฤศจิกายนลงมาอีกนะครับเหลืออยู่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ต่อตัน กำลังบอกว่าต้นทุนของทูน่าเนี่ยกำลังลดลง
ครับ
margin ของ ที ยู ก็จะสูงขึ้น ปีหน้าทุกคนมองว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
recession ทั้งในสหรัฐอเมริกาและก็ในยุโรปนะครับทูน่ากระป๋องเนี่ยในอเมริกาในต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเป็นอะไรฮะเป็นมาม่า นะฮะมาม่าจะขายดิบขายดีตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าในฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยสินค้าที่จะขายดิบขายดีก็คือทูน่ากระป๋องนะครับเพราะฉะนั้นทียู
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่น่าสนใจในการเข้ามาเก็งกำไรแนวรับก็ สิบสี่บาทแปดสิบ สิบสี่บาทห้าสิบ ตรงนี้ผมว่ารับได้นะครับคุณคุณสุภพงศ์
ครับ ครับ
ครับโซนตรงนี้ผมว่ารับได้แล้วก็แนวต้านใหญ่ๆเนี่ยสิบหกบาทก็คือไฮเดิมแถวๆนี้ครับ
ครับ ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝาก สาม ตัวก็คือตัว เอ็ม ที ซี ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ ที ยู นะครับ ครับ ก่อน ก่อนไปครับคุณอาทิตย์ครับ ฝากกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์นี้ให้กับท่านนักลงทุนหน่อยครับ เชิญครับ
ครับผมสัปดาห์นี้นะครับภาพรวมเราก็ยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับกลยุทธ์ในช่วงขาลงยังเป็นลักษณะของการเล่น trading นะครับเล่น trading คือเล่นสั้นนะครับยังไม่ใช่ถือซื้อถือนะฮะยังไม่ใช่ buy แล้ว
ครับ ครับ
hold นะฮะเป็นแค่ trading นะครับ trading ก็คือซื้อแนวรับขายแนวต้านยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่เป็นลักษณะแบบเก็งกำไรเล่นรอบสั้นๆครับ
ครับ